Soyoung ศัลยกรรมเปลี่ยนชีวิต โหนกแก้มมันใหญ่แล้วมันทำให้ดูหน้าแก่หน้าดุอะค่ะ ตอนนี้ก็ต่างจากเดิมนิดนึง วันนี้มาอัปเดตศัลยกรรม Soyoung ครบ 3 เดือนค่ะ ก็ถามว่าเปลี่ยนไหมก็เปลี่ยนนะคะ หน้าตรงนี้ดูเด็กลง แล้วก็หน้าดูเล็กลงด้วยค่ะ ช่วงแรกๆนะคะ ก็คือแปรงฟันไม่ได้เลย ต้องบ้วนน้ำเกลือ แต่ว่าก็จะรู้สึกว่าไม่ค่อยสะอาดนิดนึง แต่ก็ทนประมาณเดือนหนึ่งก็แปรงฟันได้แล้วปกติแล้วค่ะ อยู่ที่ประมาณเดือนหนึ่งก็ใช้ชีวิตได้ปกติแบบเดิม คุณหมอก็ให้คำปรึกษาดีค่ะ แล้วก็คุณหมอก็ทำออกมาได้สวย แล้วก็แผลก็ดี เพราะว่าแผลอยู่ข้างใน ส่วนข้างนอกก็ตอนนี้ก็จางเหลือนิดเดียวเองค่ะ ก็เห็นรีวิวที่นี่เยอะเยอะมากค่ะ แต่ละคนก็ทำแล้วสวย แต่ว่าคนอื่นก็ทำกรามด้วยเนาะใหม่ไม่ได้ทำกรามมันก็เลยไม่ได้แตกต่างอะไรมากมาย แต่ว่าก็เปลี่ยนค่ะหน้าเด็กลง มาทำเลยค่ะ ไม่เจ็บค่ะ เจ็บน้อย ไม่เจ็บไม่ได้ <laughs> เจ็บน้อยค่ะ แต่ว่าทำแล้วหน้าเปลี่ยนเด็กขึ้นสวยขึ้นค่ะ อย่ารอเวลาค่ะ Soyoung ศัลยกรรมเปลี่ยนชีวิต